JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในคาบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการบวกไปใช่ไหมคะ ซึ่งการบวกของเราก็จะเป็นเรื่อง การบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 10 20 30 จนถึงจำนวน 90 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะเด็กๆมาดูนะคะ ครั้งที่แล้ว ครูฝนหวังว่าเด็กๆจะยังจำได้อยู่นะคะมาดูกันค่ะ การบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 10 20 30 จนถึง 90 นะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะหนูดีมีเงินอยู่ 24 บาท คุณแม่ให้มาอีก 20 บาทค่ะ หนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ทบทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบค่ะ หนูดีมีเงินอยู่ 24 บาท คุณแม่ให้มาอีก 20 บาทค่ะ หนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ หนูดีนะคะ มีเงิน 24 บาทนะคะ คุณแม่ให้มาเพิ่มอีก 20 บาทค่ะ เราก็จะมาดูวิธีที่1นะคะ ก็คือการกระจายนะคะ ก็คือเลขที่หนูดีมีเงินนะคะ บวกกับที่แม่เพิ่มมาให้นะคะ เราก็จะมากระจายอันแรกก่อนนะคะ ก็คือ 24 ใช่ไหมคะ2นะคะ เอาคุณครูกระจายหลัก 10 ก่อนนะคะ 2 อยู่ในหลัก 10 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 20 นะคะ ต่อมาค่ะหลักหน่วยค่ะ 4 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 นะคะ ส่วน 20 ตัวนี้นะคะ เราก็ดึงมาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็คือบรรทัดนี้นะลูก คือเราก็จะมาจับกลุ่มนะคะ กลุ่มที่มีหลักเท่ากันนะคะ ก็คือ 20 กับ 20 เพราะว่ามี 2 หลักเท่ากันนะคะ ก็จะเอามาจัดกลุ่มด้วยกันแล้วก็ใส่วงเล็บไว้เลยนะคะ ส่วนตัวที่มีหลักเดียวก็ดึงลงมาเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ก็เอาในวงเล็บบวกกันก่อนนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ อันไหนอยู่วงเล็บให้ทำเป็นอันดับแรกนะคะ ดังนั้นเราจะมาทำในวงเล็บกันก่อนค่ะ ก็คือ 20 บวก 20 ได้ 40 นั่นเองค่ะ 4 เราก็ตามลงมาเหมือนเดิมนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือเอา 40 บวก 4 นะคะ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆเอาเลขมากที่สุดไว้ในใจ นั่นก็คือเลข 40 ใช่ไหมคะ นับชูขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ นับพร้อมกันนะคะ 40 แล้ว 41 42 43 แล้วก็ 44 นะคะ นี่ก็คือคำตอบนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีที่ 2 ค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูวิธีที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นการบวกในแนวตั้งนั่นเองค่ะ โจทย์ของเรานะคะก็จะใช้โจทย์ของข้อในรูปกระจายเมื่อกี้นะคะ ซึ่งหนูดีมีเงินอยู่ 24 บาทค่ะ คุณแม่ให้มาเพิ่มเท่าไหร่คะ 20 บาทนะคะ เราก็จะมาทำวิธีบวกในแนวตั้งกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เอาเงินของหนูดีมาตั้งเป็นโจทย์ตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ 24 ใช่ไหมคะ มีหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ แยกหน่วยให้ชัดเจน ต่อมาค่ะ คุณแม่ให้เพิ่มอีก 20 บาทนะคะ เด็กๆก็นำเลข 20 นี้นะคะ มาใส่ให้ตรงตามหลักนะคะ หลัก 10 ก็อยู่หลัก 10 นะคะ หลักหน่วยก็ต้องอยู่คู่กับหลักหน่วย ทีนี้เมื่อตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วนะคะ เราก็จะทำการบวกนะคะ ซึ่งการบวกนะคะ เราจะบวกในหลักหน่วยก่อนนั่นเองค่ะ หลักหน่วยของเราคือ 4 กับ 0 นะคะ 4 บวก 0 ก็ได้ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อหลักหน่วยเสร็จนะคะ เราก็จะมาบวกในหลัก 10 นะคะ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 24 บวก 20 ได้เท่าไหร่คะ 44 นั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆอย่าลืมนำโจทย์ปัญหาที่เขาถามนะคะ มายกมาแล้วก็ตอบด้วยนะคะ คือหนูดีมีเงินทั้งหมด 44 บาทตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เมื่อเรานะคะทบทวนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง การบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ คล้ายๆกับเรื่องที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ แต่ตัวเลขก็จะมีความแตกต่างกันมากขึ้นนะคะ แต่วิธีการของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้โจทย์เดิมนะคะ เปลี่ยนจากก็จะเปลี่ยนตัวเลขบ้างนิดหน่อยนะคะเด็กๆมาดูกันค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ มาดูโจทย์กันค่ะ หนูดีมีเงิน44บาทนะคะ คุณพ่อให้มา35บาทนะคะ เขาถามว่าหนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองค่ะ นี่คือโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้มานะคะ เรามาทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบค่ะ หนูดีมีเงิน44บาทนะคะ คุณพ่อให้อีก35บาทนะคะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า44บวก35เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูวิธีแรกค่ะ ก็จะเป็นการบวกในรูปกระจายนะคะ ในแนวตั้งนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะ โจทย์ของเรากำหนดคือ44กับ35นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะเขียนแนวตั้งคือ34บวกด้วย35นะคะ แล้วบรรทัดข้างๆ44นะคะ เราก็จะเขียนเท่ากับโดยแยกกระจายของเลข44นะคะ เรามาแยกในหลัก10กันก่อนค่ะ4ตัวแรกนะคะ อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ40นะคะ ต่อมาค่ะ4ตัวที่2นะคะ อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ4นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาแยก35นะคะ ซึ่งเราจะแยกในหลัก10ก่อนนะคะ ซึ่ง3นะคะ ของเราอยู่ในหลัก10ก็ต้องมีค่าเท่ากับ30นะคะ ต่อมาค่ะแยก5นะคะ5อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะ เราจะมาทำทั้งสองฝั่งนะคะ คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งนี้กันก่อนนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ จากที่ครูฝนสอนไปแล้วว่าเราจะต้องบวกจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักของเราก็ตรงกันแล้วนะคะ เราก็สามารถบวกได้เลยนะคะ4บวก5ได้เท่าไหร่นะคะครูฝนสอนแล้วว่าให้เอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจนะคะ เอา5ไว้ในใจบวกขึ้นยกขึ้นมา4นิ้วนะคะ มานับพร้อมกันนะคะ5แล้ว6 7 8 9นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ4บวก5ก็ได้9นะคะ เครื่องหมายบวกก็ต้องตามลงมาเหมือนเดิมนะลูกนะ ต่อมาค่ะบวกในหลัก10นะคะ 4บวก40บวก30ก็ได้70นั่นเองค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะเอา44บวก35เท่ากับ79 70บวก9นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองเอา70บวก9ดูค่ะโดยให้นักเรียนนะคะเอา70ไว้ในใจแล้วชูทั้งหมด9นิ้วค่ะเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันนะคะ70แล้ว71 72 73 74 75 76 77 78 79นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ44บวก35ก็ได้79นั่นเองนะคะเด็กๆเวลาตอบนะคะเราต้องยกคำถามที่เขาถามนะคะมาด้วยนะคะเด็กๆเวลาเขียนตอบก็เขียนตอบตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะแล้วก็ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือหนูดีมีเงินทั้งหมด79แล้วใส่หน่วยคือบาทด้วยนะคะเวลาตอบก็คือตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นวิธีการบวกในแนวตั้งนะคะก็ครูฝนก็จะเอาโจทย์เดิมนะคะยกมาเลยก็คือหนูดีมีเงิน44บาทนะคะคุณพ่อให้มาอีก35บาทนั่นเองค่ะประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะเหมือนเดิม44บวก35นะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆมาดูวิธีการบวกในแนวตั้งกันค่ะ เรานะคะก็จะนำ44บาทมาตั้งก่อนนะคะหลัก10อยู่ส่วนหลัก10หลักหน่วยอยู่ส่วนหลักหน่วยนะคะต่อมาค่ะคุณพ่อให้อีก35บาทนะคะก็ยกเลข35ของเรามานั่นเองค่ะวางให้ตรงหลักนะคะทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วย เมื่อเลขตรงกันแล้วนะคะเราก็สามารถบวกได้เลยนะคะซึ่งเราจะบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะซึ่ง4บวก5ได้เท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆเอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจและชูเลข4ขึ้นมานะคะ4นิ้วนะคะเอา5นะคะ5แล้ว6 7 8 9นั่นเองค่ะดังนั้น4บวก5ก็ได้9นะคะ ต่อมาค่ะบวกในหลัก10นะคะคือ4บวก3นะคะเด็กๆมาดูกันค่ะเอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจซึ่งนั่นก็คือเลข4ใช่ไหมคะแล้วให้เด็กๆชูขึ้นมา3นิ้วนั่นเองค่ะ4แล้ว5 6 7นั่นเองค่ะดังนั้น4บวก3ก็ต้องเท่ากับ7นะคะ วิธีตอบก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำคำถามที่เขาถามนะคะยกลงมาด้วยแล้วก็ต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ
หลังจากที่เรานะคะได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนค่ะซึ่งคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดของเราก็จะอยู่ในเล่มนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนั่นเองนะคะ อยู่ในหน้าที่ 80 นั่นเองนะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 80 ได้เลยค่ะ นะคะเปิดไปหน้าที่ 80 นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ นี่เลยนะคะหน้าที่ 80 ของนักเรียนนะคะจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราบวก1หลักกับ1หลักใช่ไหมคะรอบนี้เราก็จะบวก2หลักกับ2หลักนะคะโดยเด็กๆดูตัวอย่างข้อที่1นะคะครูฝนจะอธิบายเป็นตัวอย่างอันละ1ข้อจากนั้นเดี๋ยวจะให้นักเรียนไปลงมือทำด้วยตนเองนะคะ ข้อที่1นะคะเขาให้มาคือ24กับ53ใช่ไหมคะเราก็เอาตัวเลขนี้ตั้งเลยก็คือ24นะคะกับ53หลัก10ตรงหลัก10หลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะแล้วก็จะสามารถบวกกันได้เลย4บวก3นะคะ4บวก3เท่ากับ7นะคะเด็กๆก็ตอบ7ลงตรงนี้ นี่นะคะ4บวก3เท่ากับ7ตัวหลังบวกกันได้7นะคะหลักหน่วยบวกกันได้7ต่อไปนะคะหลัก10นะคะหลัก10บวกกันได้เท่าไหร่2บวก5ได้เท่าไหร่คะ2บวก5ก็ได้7เหมือนกันนะคะดังนั้นข้อนี้ได้77นั่นเองนะคะลูกๆก็เอาไปตอบในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องอันนี้คือตัวอย่างข้อแรกทำให้ดูเฉยๆนะ ข้อต่อไปเดี๋ยวลูกๆต้องทำเอง นะคะ อ่ะต่อมาข้างล่างข้อนี้นะคะส่วนข้อนี้ทำเองนะข้อที่2ทีนี้คุณครูก็จะมาสอนข้างล่างอีกหนึ่งข้อนะคะ เหมือนเดิมนะคะข้างหลังบวกข้างหลังข้างหน้าบวกข้างหน้าหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบนะคะ หลักแรกนะคะ5บวก2นะคะหลักหน่วย5บวก2ได้7เนาะ4บวก4ได้8นะคะข้อนี้ได้87นะคะเรื่องบวกเลขเด็กๆไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ นี่นะคะ ข้ออื่นก็เหมือนกันแต่ว่าเลขต้องตั้งให้ตรงกันนะคะหลักหน่วยต้องตรงหลักหน่วยค่าของหลักหน่วยต้องตรงหลักหน่วย ค่าของหลักสิบก็ต้องตรงหลักสิบอันนี้มีทั้งหมด12ข้อนะคะง่ายๆเองนะคะหลังจากหน้านี้เสร็จแล้วมีอีกหนึ่งหน้าซึ่งหน้านี้อาจจะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ หน้านี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวครูฝนจะทำให้เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อจากนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อนี้นะคะเราก็ตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนเลยว่าเขาให้โจทย์มาคือ84บวก3นะคะ84บวก3เท่ากับนะคะเราก็มาแยกเลยแยกออกมาคือเลขกลมๆก่อนคือ80นะคะ80ตรงนี้มาจากไหนครูฝนมาจากนี่ไงคะ8อยู่ในหลัก10ข้างหน้านะคะ เราก็มาแยกก็คือแยกบวก4บวก3 4มาจากเลขหลักหน่วยของ80นะคะนี่เลยแล้วก็ดึงมา3มาจากตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะ เราก็มา จับคู่ให้เขานะคะ เท่ากับมาเหมือนเดิมนะ เครื่องหมายเท่ากับก็คือ80บวกใส่วงเล็บก่อนเลยอันดับแรกนะคะ นี่4บวก3นะคะ4บวก3เราก็จะได้รู้เลยว่าทำในวงเล็บก่อน บรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมา ก็เท่ากับเหมือนเดิม80วงเล็บบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวก3บวก4 4บวก3ได้7ใช่ไหมคะ นี่ไง สุดท้ายก็หาคำตอบเลยคือ80บวก7เท่ากับ87นี่ค่ะ นี่คือวิธีการทำนะคะ อีกรอบนึงนะ84บวก3นะคะ เราเอามากระจายก่อนนะคะ80มาจาก8อยู่ในหลัก10นะคะ ก็เลยดึง80ออกมา ดึง4ออกมา แล้วก็3นะคะ จากนั้นใส่วงเล็บนะคะ หลักหน่วยเหมือนกัน นะคะ ก็หลักหน่วยบวกกันปุ๊บได้7นะคะ80ลงมาเหมือนเดิมสุดท้ายเอาเลขบวกกันก็คือ87นะคะ อันนี้คือวิธีการทำมีทั้งหมด4ข้อ ข้อข้างล่างเหมือนกันนะคะ เป็นการบวกเหมือนกัน อันนี้เด็กๆสามารถบวกได้เลยไหม หรือว่า จะจับคู่เป็นแนวตั้งก็ได้ ทำเหมือนหน้าเมื่อกี้ก็ได้นะคะ จะตั้งเลขเป็นในกระดาษทดของเราก็ได้ แล้วก็ตอบลงไป นะคะ เช่น ข้อ1เนี่ยครูฝนไม่ขอยกตัวอย่างแล้วกัน เพราะมันง่ายลูกๆน่าจะนับได้เองนะคะครูฝนขอยกตัวอย่างข้อที่2แล้วกันเนาะ70บวก20นะคะครูฝนจะสอนวิธีอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับลูกๆนะคะ หลังบวกหลังค่ะ ลูกดูนะ เอาเลขหลังบวกเลขหลังค่ะ หลังบวกหลัง0กับ0ค่ะได้0นะคะ หลังบวกหลัง หลังคือ0กับ0ได้0ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปหน้าบวกหน้า หน้าคือ2หน้าคือ7 7บวก2ได้9นะคะ ดังนั้นได้เลข90 อันนี้เด็กๆสามารถทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ ง่ายดีครูฝนว่านะ เดี๋ยวครูฝนขออนุญาตพิมพ์ดีๆก่อน วิธีนี้ครูฝนก็ว่าง่ายดีนะคะ หลังบวกหลังหน้าบวกหน้านะคะ ได้90 นี่เสร็จแล้วนะคะ ไม่เชื่อเด็กๆลองบวกแนวตั้งดู หลังบวกหลังได้หลัง หน้าบวกหน้าได้หน้านะคะ ดังนั้นได้เลขนี้เลย90นะคะ แบบฝึกหัดสรุปของเราวันนี้มีทั้งหมดแค่2หน้านะคะ หน้าที่80 แล้วก็81นะคะ ส่วนเฉลยจะมีให้เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกทำด้วยตนเองก่อน ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ รบกวนถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV on a colorful day. JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV on a colorful day.
และนี่คือเฉลยแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วนะคะ เป็นการหาผลบวกโดยการกระจายจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ วิธีการก็คล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือ เอาหลัก10บวกกันก่อน เช่นตัวอย่างข้อที่1นะคะ 38 กับ 20เนี่ย เราดึง8ออกมาก็จะเหลือแค่30ใช่ไหมคะ 30บวก20ก็ได้50 8เราดึงออกมานะคะ ดังนั้นก็บวกกันในรอบสุดท้ายก็คือ50บวก8ได้58 3ข้อนี้4ข้อนี้ทำเหมือนกันนะคะ ต่อมาข้อข้างล่างตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แยกหลัก10นะคะ1อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ10ใช่ไหม เราดึง9ออกมานะคะ70บวก10ได้80นะคะ80บวก9ได้89เหมือนกันนะคะ ข้อที่6เหมือนกัน60ก็ดึง60ไว้นะคะ ยึด60ไว้ ส่วน35เนี่ยเราดึง5ออกมาก็เหลือแค่30 60บวก30ได้90 90บวก5ได้95ทำทุกข้อเหมือนกันนะคะ อันนี้คือวิธีการกระจายนะคะ ให้เป็นเลขหลัก10นะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็น 20 30 40 50 จนถึง 90 เลยนะคะ เราจะดึงหลักหน่วยออกให้เหลือแค่เลขกลมๆนะคะ หน้านี้เหมือนกันนะคะ หน้าที่ 78 อันนี้เฉลยหน้าที่ 78 นะ ก็คือการบวกในแนวตั้งในเลข2หลักกับเลข2หลักนั่นเองนะคะ6บวก0ก็ได้6เพราะว่า0ไม่มีค่า1บวก8ได้9นะคะ ข้อนี้ได้96แล้วเอาคำตอบมาเขียนตรงนี้นะคะ ข้อต่อมา0บวก7ก็ได้7นะคะ6บวก2ได้8ได้87นะคะ ก็มาเขียนคำตอบตรงนี้ ส่วนข้อนี้นะคะเด็กๆดูเฉลยตามคุณครูได้เลย นี่นะคะ มีทั้งหมด9ข้อ0บวก5ได้5 4บวก3ได้7นะคะ เราก็จะบวกไปเรื่อยๆทีละหลักจนได้ทั้งหมด9ข้อ และนี่คือคำตอบนะคะ เด็กๆสามารถเช็คคำตอบจากครูฝนได้เลย นะคะ0บวก9ได้9 1บวก8ได้9นะคะ ได้99นะคะ อันนี้คือวิธีการบวกนะคะ แล้วก็เฉลยในหน้าที่ 77 78 ก็มี 2 หน้าเพียงเท่านี้นะคะ